วันนี้เจก็จะมารีวิวสวนเจกันนะอยากรีวิวแต่ก็ไม่กล้าเหมือนกันก็จะมารีวิวเลยละกัน อย่างแรกก็จะเป็นต้นอะไร ต้นอะไรนะเจจำไม่ได้ ต้นมะพร้าว เกือบจำไม่ได้ ต่อไปจะเป็นต้นอะไรนะต้นกล้วยมาสวดมนต์กับพีตานีได้นะจ๊ะ แล้วก็จะเดินไปอีกก็เป็นต้นแอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวแล้วอ้าว ต่อไปก็จะเป็นต้นกล้วยของเจเองแล้วก็ต้นอะไรไม่รู้พริกหยวกมั้งจ๊ะจำไม่ได้จ้ะ ต่อไปก็เป็นสับปะรด จะเก็บเอาไปอันนั้นเลย เก็บเอาไปทำส้มตำเฮ้ยสับปะรดมันทำส้มตำได้เลยเหรอเนี่ยก็จะเป็นโซนตกแต่งของเจ๊เอง แล้วก็จะเจ๊เลี้ยงปูด้วยนะจ๊ะสี่ปูเอ้ยสี่นะจ๊ะ สี่ตัว ใครที่ อยากเล่นกับเจ๊ระวังปูหนีบเอเปะนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะขาดนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะหล่นก็ได้นะจ๊ะระวังนะจ๊ะ อุ้ยต้นสับปะรดว้ายสับปะรดยักษ์ว้ายว้ายว้าย เอาไปขายกันเถอะอุ้ยต้องไปเช็คราคาก่อนจ้า ไปเช็คราคากันจ้ะ กดผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะอย่าลืม เดินเดินเดินจากวัดไปเลยจ้ะขี้เกียจเดิน เจ๊ปวดขามาดูราคากัน ว้าวหมื่นเยอะอยู่นะจ๊ะ เยอะนะจ๊ะเยอะเยอะเยอะอยู่แต่เจ๊ต้องการหมื่นล้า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 นแสนนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นต้นกีวีนะคะจะมารีวิวต่อเดิมจ้ะ ไม่หนีนะจ๊ะไม่หนีหรอก ต้นอะไรแอปเปิ้ลเขียวอีกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นต้นอะไรไม่รู้มะม่วงมั้ง ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ มะม่วงมันต้นสีส้มไม่ใช่เหรอ ต่อไปก็จะเป็นต้นมะเขือเทศมะเขือเทศนะจ๊ะมะเขือเทศ โอ้โหจบแล้วนะจ๊ะจบแล้วจบแล้ว